สวัสดีครับ คลิปวิดีโอนี้เป็นหัวข้อ 2.2 นะครับ เรื่องความต่อเนื่องของฟังก์ชัน นะครับมาดูกันนะครับ ในหัวข้อนี้นะครับ ก็จะเป็นการที่เราจะเช็คความต่อเนื่องของฟังก์ชันกัน นะครับ โดยที่ หลักการเช็คนะครับ เรามาดูกันในรูปแบบของกราฟกันก่อน นะครับ ว่าแบบไหนที่เรียกว่าต่อเนื่อง แบบไหนที่เรียกว่าไม่ต่อเนื่อง นะครับ สมมุติว่า มีกราฟนะครับ เป็นเส้น แบบนี้นะครับ สมมุติว่ามันเป็นฟังก์ชัน f นะครับ เราจะบอกว่าฟังก์ชัน f เนี่ยต่อเนื่องหรือไม่ นะครับ เวลาจะพิจารณานะครับ จะ ดู 2 แบบก็คือต่อเนื่องบนจุดนะครับต่อเนื่องที่จุดหรือว่าจะต่อเนื่องบนช่วง นะครับ เราจะไม่ได้ดู ทีเดียวทั้งหมดทั้งเส้น นะครับ หรืออาจจะดูทั้งเส้นก็ได้ก็คือ ทั้งช่วง บนช่วงทั้งหมดนี้เลย นะครับ สมมุติว่าถามว่า มันต่อเนื่องที่ จุดนี้หรือเปล่านะครับ จุดสีเขียวเนี่ย นะครับ ถ้ามันเป็นเส้นต่อเนื่องกันไปอย่างเงี้ยนะครับ มันก็ปกติดีนะครับ มันก็ถือว่าต่อเนื่อง นะครับ ต่อเนื่องตรงนี้หรือเปล่า ก็ต่อเนื่อง นะครับ ต่อเนื่อง นะครับ แต่ถ้าฟังก์ชันมัน ไม่ได้เป็นเส้น ต่อเนื่องกันไปแบบนั้น นะครับ สมมุติว่ามันเป็นแบบนี้ นะครับ แบบนี้จะเป็นฟังก์ชันต่อเนื่องหรือเปล่า นะครับ เวลาจะบอกว่าต่อเนื่องก็ต้องบอกเป็นจุดหรือเป็นช่วง นะครับถามว่าต่อเนื่องตรงนี้ไหม นะครับ ตรงนี้ก็คือต่อเนื่องนะครับ เป็นเส้นต่อเนื่องกันไป ตรงนี้ต่อเนื่อง นะครับ ต่อเนื่อง แต่ถ้าเราพิจารณาตรงนี้ล่ะ นะครับ ตรงที่มันมีรอยต่อหรือรอยขาดของเส้น นะครับ มันต่อเนื่องหรือไม่ นะครับ ตรงนี้มันมีค่าใช่ไหมครับ ตรงนี้มีค่า แล้วตรงนี้เป็นไม่มีค่าใช่ไหมครับ จุดทึบก็คือมีค่าเนาะ จุดโปร่งก็คือจะไม่มีค่า นะครับ มันต่อเนื่องหรือไม่ นะครับ ถ้ามันเป็นลักษณะนี้ ขาดขาดกันแบบนี้นะครับ เราก็จะบอกว่าไม่ต่อเนื่อง นะครับ มันไม่ต่อเนื่อง ซึ่งวิธีการเช็คคือยังไง นะครับ มันจะเช็ค ด้วยการ2ค่านะครับ 1 ก็คือค่าของฟังก์ชัน นะครับสมมุติว่าเราสนใจที่จุดนี้ นะครับคือจุด ที่ x เท่ากับ a นะครับ ต้องเช็คว่า fa นะครับจะต้องเท่ากันกับ ลิมิตของ x เข้าใกล้ a หมายความว่าค่าของฟังก์ชันที่จุดนี้จะต้องเท่ากันกับ ค่าของลิมิตนะครับแต่ว่าถ้าเราพิจารณาที่จุดนี้ มันจะไม่มีลิมิตเพราะว่าลิมิตฝั่งซ้ายนะครับอยู่ตรงนี้ลิมิตฝั่งขวาอยู่ตรงนี้ นะครับมันไม่มีลิมิตเนาะ ถ้าลิมิตไม่มีค่าตั้งแต่แรกมันก็จะไม่ต่อเนื่อง นะครับหรือว่าถ้ากราฟมันเป็นลักษณะนี้ นะครับถ้าเป็นแบบนี้แล้วเราพิจารณาที่ จุดโปร่งตรงนี้นะครับแน่นอนว่าลิมิต มีค่า นะครับแต่ว่าค่าของฟังก์ชันมันไม่มีค่าแบบนี้ก็จะไม่ต่อเนื่อง นะครับหรือว่าถ้าฟังก์ชันมีค่าแต่ว่าจุดมันไปอยู่ตรงอื่นนะครับแบบนี้ นะครับแบบนี้คือมีลิมิตแล้วก็ฟังก์ชันหาค่าได้แต่ว่า ค่าของลิมิต กับค่าของฟังก์ชันมันไม่เท่ากัน นะครับก็จะตอบว่าไม่ต่อเนื่องที่จุดนี้ ดังนั้นนะครับสรุป การเช็คว่าฟังก์ชันต่อเนื่องหรือไม่ นะครับ1ก็คือ fc นะครับ fc ก็หมายความว่าฟังก์ชันที่จุด x เท่ากับ c นะครับเราสนใจความต่อเนื่องที่ x เท่ากับ c นะครับค่าของฟังก์ชันจะต้องหาค่าได้ค่าของลิมิตก็จะต้องหาค่าได้ และ ค่าของฟังก์ชันกับลิมิตต้องเท่ากัน นะครับหรือเราอาจจะจำง่ายๆก็คือลิมิต ทางซ้ายทางขวาแล้วก็ค่าของฟังก์ชันตรงกลาง นะครับจะต้องเท่ากันหมดทั้ง3ค่า นะครับซ้ายเท่ากับ กลางแล้วก็เท่ากับขวา ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวลองมา เช็คกันนะครับในตัวอย่างที่14นะครับตัวอย่างที่14กำหนดให้ฟังก์ชันเป็นฟังก์ชันแบบแยกกรณีนะครับใช้ข้างบนเมื่อ x ไม่เท่ากับ2ใช้ด้านล่างเมื่อ x เท่ากับ2ทีนี้มันไม่มีโจทย์บอกมานะครับซึ่งโจทย์ข้อนี้จะเป็นการถามว่า นะครับ f เป็น ฟังก์ชันต่อเนื่อง ที่ x เท่ากับ2หรือไม่ เวลามันถามถึงความต่อเนื่องนะครับต้องบอกให้ชัดเจนว่า ต่อเนื่องที่ไหนนะครับในที่นี้ก็คือจะให้เช็คว่าต่อเนื่องที่ x เท่ากับ2หรือไม่ นะครับเราก็จะมาเช็คกันว่าค่าของฟังก์ชันและค่าของลิมิตมันเท่ากันหรือไม่ นะครับเริ่มต้นที่ ข้อ1นะครับ f 2ก็คือแทน x เป็น 2 ในฟังก์ชันนะครับ จะได้ค่าของฟังก์ชันเท่าไหร่ x เท่ากับ 2 ก็จะใช้ฟังก์ชันกรณีล่างนะครับ ตอบ3นะครับ ข้อที่ 2 ก็คือหาค่าของลิมิตนะครับ การหาค่าของลิมิตนะครับ เราจะต้องหาลิมิตทั้งฝั่งซ้ายและขวานะครับ ลิมิตเข้าใกล้ 2 ทางซ้ายกับเข้าใกล้ 2 ทางขวา ซึ่งเข้าใกล้ 2 ทางซ้ายและขวา ก็ใช้ฟังก์ชันตัวบนทั้ง 2 อันเลยใช่ไหมครับ เพราะว่าเข้าใกล้ 2 ก็คือไม่ใช่ 2 ใช่ไหมครับ ไม่ได้เท่ากับ 2 ดังนั้นเราสามารถคำนวณได้โดยการแทน 2 ลงในฟังก์ชันบนนะครับ ลิมิตของ f(x) เมื่อ x เข้าใกล้2นะครับ ก็คือลิมิตของ x กำลัง2ลบ4ส่วน x ลบ2เมื่อ x เข้าใกล้ 2 เมื่อเราแทนค่าลงไปแล้วเนี่ย เราจะพบว่ามันได้0ส่วน0ใช่ไหมครับ ดังนั้น จากการหาค่าลิมิตนะครับ ในหัวข้อที่ผ่านมานะครับ เราก็จำเป็นที่จะต้องจัดรูปของฟังก์ชันซะก่อน นั่นก็คือเราจะมองตัวบนนี้เป็นผลต่างกำลังสองแล้วแยกตัวประกอบออกมาครับ ก็จะได้ x ลบ2คูณ x บวก2นะครับ หารด้วย x ลบ2 x ลบ2ก็ตัดกันก็เหลือแค่ x บวก2แล้วเราก็แทน 2 ลงไปที่ x ก็ได้2บวก2ซึ่งได้เท่ากับ4นะครับ พอเราได้ค่าของฟังก์ชันกับลิมิตออกมาเป็น 3 กับ 4 จากนั้น step สุดท้ายก็คือเราเช็คว่าค่าของข้อ 1 กับ 2 เท่ากันหรือไม่นะครับ เนื่องจาก f 2ก็คือได้3เนี่ยไม่เท่ากันกับลิมิตของ f(x) เมื่อ x เข้าใกล้2นะครับ ก็จะสรุปว่าดังนั้นนะครับ f เป็นฟังก์ชันไม่ต่อเนื่องนะครับ ก็จะสรุปว่าไม่ต่อเนื่องนะครับ f ไม่ต่อเนื่องที่ x เท่ากับ2นะครับ จะสรุปว่า f ไม่ต่อเนื่องที่ x เท่ากับ2นั่นเองโอเค ต่อไปครับ ในตัวอย่างถัดไปนะครับ ตัวอย่างที่ 15 จะคล้ายๆกับตัวอย่างที่ผ่านมา เพียงแต่ว่าเปลี่ยนจาก 3 เป็น 4 นะครับ และใช้คำถามเดิมนะครับ ก็คือถามว่า f เป็นฟังก์ชันต่อเนื่อง ที่ x เท่ากับ 2 หรือไม่ นะครับ มันเปลี่ยนแค่ตัวล่างคือ 4 ดังนั้น นะครับ ข้อ 1 เราก็เช็คเหมือนเดิมครับ f 2จะมีค่าเท่ากับ 4 ข้อ 2 เช็คค่าของลิมิตนะครับ ลิมิตของฟังก์ชัน f(x) เมื่อ x เข้าใกล้ 2 เท่ากับเท่าไหร่ก็คือได้เท่ากับ 4 ตรงกันกับข้อที่ผ่านมา ใช่ไหมครับ เพราะว่า เราจะใช้ฟังก์ชันบนเหมือนเดิมใช่ไหมครับ เราเอาข้อ นี้มาใช้ได้นะครับ เหมือนกันกับตัวอย่างที่ 14 นะครับ อันนี้เราเอามาได้เลยจากตัวอย่างที่ 14 นะครับ มันคำนวณเหมือนเดิม นะครับ ซึ่งตรงนี้เราก็จะเห็นว่า ฟังก์ชันกับลิมิตมีค่าเท่ากันคือ 4 ก็ตอบได้เลยครับว่า นะครับ เนื่องจากมันเท่ากันเนาะ f ก็จะต่อเนื่อง ที่ x เท่ากับ2นะครับ f เป็นฟังก์ชันต่อเนื่องที่ x เท่ากับ2โอเค ผ่านนะครับ ต่อไป ตัวอย่างที่ 16 นะครับกำหนดให้ f(x) เท่ากับ absolute x บวก1จงพิจารณาว่าฟังก์ชัน f เป็นฟังก์ชันต่อเนื่องที่ x เท่ากับลบ1หรือไม่ นะครับ มันต่อเนื่องที่ x เท่ากับลบ1หรือไม่ นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ 1 ก็คือ หาค่าของฟังก์ชันครับ f ลบ1จะได้เท่ากับ absolute ลบ1บวก1ก็คือ0เก็บไว้ครับ ได้ค่าของฟังก์ชันเท่ากับ0เก็บไว้ ต่อไปไปหาลิมิต นะครับ ลิมิตของ absolute x บวก1เมื่อ x เข้าใกล้ลบ1มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ทีนี้นะครับ เราก็จะแทนค่าลงไป ซึ่งพอเราแทนค่าไปเนี่ยมันก็ได้เท่ากับ0แหละ แต่ว่าเราต้องคิดเพิ่มไปอีกนิดนึง ก็คือ ถ้าเกิดว่าเราแทน x เท่ากับลบ1นะครับ ฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาเนี่ย มันจะ คิดคำนวณออกมาแล้วได้ ตรงกันหรือไม่นะครับ ดังนั้น ถ้ามันติด absolute อย่างนี้นะครับ เราควรที่จะปลด absolute ก่อนแล้วแยกมันออกเป็นฟังก์ชันแบบแยกกรณี นะครับถ้าเราแทนค่าไปเลยเนี่ยมันก็ได้0เท่ากันแต่ว่า นะครับเราต้องทำเพื่อความชัวร์ นะครับว่ามันอาจจะ ได้ค่าของลิมิตฝั่งซ้ายกับขวาไม่เท่ากันก็ได้ นะครับซึ่งเราต้องเอามาแยกกรณีครับก็จะได้เป็น absolute x บวก1นะครับมันจะได้เท่ากับ x บวก1เมื่อ x บวก1มากกว่าหรือเท่ากับ0กับอีกอันนึงได้ลบ x บวก1เมื่อ x บวก1เนี่ยน้อยกว่า0นะครับอันนี้คือจากบทนิยามของ absolute เนาะ ซึ่งเงื่อนไขตรงนี้เราต้องย้ายให้มันกลายเป็น x นะครับให้เป็น x เฉยๆก็คือย้าย1ไปลบ นะครับก็เป็น x มากกว่าหรือเท่ากับลบ1กับ x น้อยกว่าลบ1จากนั้นเราค่อยมาหาค่าของลิมิต นะครับลิมิต ของ f(x) นะครับเมื่อ x เข้าใกล้ลบ1ฝั่งซ้าย ลบ1ฝั่งซ้ายคือ ใช้ฟังก์ชันล่าง นะครับก็คือ x น้อยกว่าลบ1นะครับ จะใช้ฟังก์ชันล่าง เราก็แทนลบ1ลงไป นะครับเป็นลบ ของลบ1บวก1นะครับตรงนี้ก็จะได้เท่ากับ0นะครับลบ0ได้0ตรงนี้ลิมิตของ x บวก1นะครับเมื่อ x เข้าใกล้ลบ1ฝั่งขวานะครับก็จะใช้ฟังก์ชันบน ก็จะได้ลบ1บวก1เท่ากับ0ซึ่งมัน ได้0ตรงกันนะครับดังนั้นค่าของลิมิตก็จะได้0นะครับเมื่อมันได้0ตรงกันก็สรุปเป็นข้อ3ครับว่ามันต่อเนื่อง นะครับ f ต่อเนื่องที่ x เท่ากับลบ1f ต่อเนื่องที่ x เท่ากับลบ1โอเคข้อนี้ผ่านนะครับ ต่อไปนะครับเราไปดูทฤษฎีบทที่ 6 กับ 7 นะครับสำหรับจำนวนจริง a ใดๆนะครับฟังก์ชัน พหุนาม p เป็นฟังก์ชันต่อเนื่องที่ x เท่ากับ a และทฤษฎีบทที่ 7 ก็คือ คล้ายๆกันครับแต่ว่ามันเป็นพหุนามที่หารกันนะครับ px หาร qx นะครับถ้า p กับ q เป็นพหุนามเป็นฟังก์ชันที่เป็นพหุนามเนี่ย นะครับมันก็จะต่อเนื่องที่ x เท่ากับ a นะครับแต่ว่าต้องเช็คให้ดีด้วยว่าที่ x เท่ากับ a เนี่ย นะครับตัวส่วนต้องไม่เป็น0ก็คือ เช็คส่วนด้วยนะครับว่า QA ต้องไม่เท่ากับ0นะครับตัวส่วนต้องไม่เท่ากับ0ดังนั้นนะครับไอ้ ทฤษฎีบทที่ 6 กับ 7 เนี่ย นะครับมันก็คือการ บอกว่าถ้าฟังก์ชันของเราเป็นพหุนาม นะครับเป็นพหุนามปกติเนี่ย นะครับเราสามารถสรุปได้เลยว่ามันต่อเนื่อง ทุกจำนวนจริง นะครับไม่ต้องไปเช็คนะครับถ้ามันเป็นพหุนาม ธรรมดามันก็จะไม่ได้มีข้อผิดพลาดอะไร นะครับมันก็จะตอบว่าต่อเนื่องได้เลย นะครับแต่ขอแค่เราเช็คว่าตัวส่วนห้ามเป็น0นะครับส่วนตัวที่มันมักจะมีปัญหาก็คือตัวที่มันไม่ใช่พหุนามก็คือฟังก์ชันที่มันติด root ติด absolute หรือว่าติดเป็นเศษส่วน นะครับไอ้พวกนี้ถึงจะต้องเช็คละเอียดแล้วก็เป็นฟังก์ชันที่เป็นแยกกรณี นะครับส่วนถ้ามันเป็นพหุนามธรรมดา นะครับมันจะต่อเนื่องทั้งหมดเลยนะครับอย่างตัวอย่างที่ 17นะครับเราก็จะเห็นว่า ตัวเศษ นะครับ x กำลังสองลบ9เนี่ยคือพหุนาม ตัวส่วน x กำลังสองลบ 5x บวก6ก็คือพหุนาม นะครับดังนั้นเราสามารถสรุปได้เลยครับว่าฟังก์ชันนี้ต่อเนื่อง ที่ x เท่ากับ0แต่ว่า เราจำเป็นที่จะต้องเช็คก่อนว่าตัวส่วนเป็น0หรือไม่ นะครับดังนั้นเราอ้างครับ ข้อที่ 1 x ลบ x กำลังสองลบ9และ x กำลังสองลบ 5x บวก6เป็นพหุนาม นะครับข้อที่2นะครับเราต้องอ้างด้วยว่าตัวส่วนห้ามเป็น0ถ้ามันเกิดได้0ขึ้นมานะครับ ก็จะตอบว่าไม่ต่อเนื่อง แทน x กำลังสองลบ 5x บวก6ไปครับแทน x ด้วย0ก็จะได้0กำลังสองลบ5คูณ0บวก6ก็จะได้เท่ากับ6ซึ่ง6ไม่เท่ากับ0แปลว่าตัวส่วนเนี่ยไม่ติดเป็น0นะครับดังนั้นเราก็สรุปได้เลยครับว่า F นะครับเป็นฟังก์ชัน ต่อเนื่องที่ x เท่ากับ0นะครับเพราะเราเช็คแล้ว นะครับว่ามันเป็นพหุนามแล้วก็ส่วนไม่เป็น0นะครับดังนั้นมันต่อเนื่องที่ x เท่ากับ0ครับ โอเคอันนี้ก็คือวิธีการเช็ค นะครับว่า ฟังก์ชันต่อเนื่องที่จุดใดๆหรือไม่ นะครับต่อไปเราไปดู แบบที่เป็นการเช็คว่าฟังก์ชันต่อเนื่องบนช่วงหรือไม่ นะครับในที่นี้จะอธิบายเฉพาะ รูปแบบของกราฟเท่านั้น นะครับไปดูที่แบบฝึกหัดใน ข้อที่2นะครับแบบฝึกหัด 2.2 ในข้อที่2นะครับเป็นการเช็คว่า ฟังก์ชันนี้นะครับที่กำหนดให้เนี่ย ต่อเนื่องบนช่วงเหล่านี้หรือไม่ นะครับ ตรงนี้เราก็จะมีฟังก์ชัน f g h นะครับแล้วเราจะเช็คว่ามันต่อเนื่องที่ช่วงเหล่านี้ หรือไม่นะครับมาดูว่า ต่อเนื่องบนช่วงปิด -1 ถึงปิด 1 หรือไม่ นะครับ f g h ถ้าต่อเนื่องก็จะเช็คเครื่องหมายถูกนะครับแต่ถ้าไม่ต่อเนื่องก็จะเช็ค เครื่องหมายผิด มาดูที่ฟังก์ชัน f ก่อนครับที่ช่วงปิด -1 ถึง 1 ปิด -1 ถึง 1 ก็คือดูตลอดช่วงนี้เลย นะครับ ตรงนี้เป็นจุดทึบนะครับเป็นจุดทึบไล่มา เรื่อยๆเจอเป็นจุดโปร่ง แล้วจุดทึบมันเด้งไปอยู่ข้างบนนี้ นะครับถ้ามันเกิดเป็นอย่างนี้ขึ้นมานะครับก็จะบอกว่ามันไม่ต่อเนื่องครับจุดที่ไม่ต่อเนื่องก็คือ ตรงนี้นะครับขอบทางด้านขวาสุด นะครับมันไม่ต่อเนื่อง ใส่เครื่องหมายผิดนะครับไม่ต่อเนื่อง ลองไปเช็คกับฟังก์ชัน g บ้างครับว่า ช่วงปิด -1 ถึงปิด 1 มันต่อเนื่องหรือไม่ นะครับก็ดูครับ ซึ่งเราจะเห็นว่ามันเป็นจุดโปร่งตรง x เท่ากับ0ใช่ไหมครับตรงนี้มันมีการขาดเป็นจุดโปร่งไปดังนั้น ไม่ต่อเนื่องตรงนี้ครับ ต่อไปฟังก์ชัน h นะครับตรงนี้ก็เห็นชัดเจนเลยนะครับว่ามันไม่ต่อเนื่องนะครับ ที่ x เท่ากับ0เช่นกัน ไม่ต่อเนื่อง ต่อไปนะครับเราจะเช็คว่า ต่อเนื่องที่ช่วงเปิด -1 ถึง 1 หรือไม่นะครับต่างจากเมื่อกี้ก็คือเมื่อกี้เป็นช่วงปิดคือเอาขอบทั้งสองข้างด้วยขอบซ้ายขอบขวา แต่อันนี้เป็นช่วงเปิดทั้งคู่ นะครับก็จะไม่ต้องสนใจที่ขอบทางด้านซ้ายกับขวามาดูฟังก์ชัน f ครับ ฟังก์ชัน f เราก็จะดูเส้นตรงนี้ครับลบ1ถึง1ซึ่งเราจะเห็นว่า เส้นนี้นะครับต่อเนื่องหมดเลย ไม่มีช่วงที่ขาดถึงแม้ว่าขอบทางด้านขวาจะไม่ต่อเนื่องแต่เราไม่ได้สนใจเพราะมันเป็นช่วงเปิด ช่วงเปิดเราไม่ได้เอาขอบตรงนี้อยู่แล้วดังนั้นจึงตอบว่าต่อเนื่องครับ ฟังก์ชัน f ต่อเนื่องที่ช่วงเปิดลบ1ถึงเปิด1นะครับฟังก์ชัน g กับ h ขาดตรงกลางทั้งคู่ดังนั้นไม่ต่อเนื่องครับ ต่อไปข้อ3นะครับปิด0ถึงปิด1นะครับเราก็จะดูที่0ถึง1ว่าต่อเนื่องไหมดูฟังก์ชัน f ก่อน นะครับเป็นปิด ทั้งขอบซ้ายและขวาเลย นะครับตรงนี้ใช้ได้ไม่เป็นไรนะครับพอไปถึง1ตรงนี้ไม่โอเคนะครับเพราะว่า มันเป็นจุดโปร่งและก็ค่าของฟังก์ชันขึ้นมาอยู่ตรงนี้ซึ่งมันก็ไม่ต่อเนื่องนะครับทั้งขอบทางด้านขวา นะครับ f ไม่ต่อเนื่องครับ ต่อไป g ครับดูที่ ปิด0ถึงปิด1ตรงนี้เป็นจุดโปร่งดังนั้น ขอบทางด้านซ้ายไม่ผ่านครับ ไม่ต่อเนื่อง ต่อไปฟังก์ชัน h 0ถึง1ขอบซ้ายไม่ผ่านครับ ไม่ต่อเนื่อง ต่อไปข้อ4นะครับ f g h ต่อเนื่องหรือไม่ที่ ช่วงเปิดลบ1ถึงปิด0นะครับเปิดลบ1ถึงปิด0ก็คือดูลบ1ถึง0นะครับ เปิดลบ1ถึงปิด0การที่มันเปิดลบ1แปลว่าเราไม่สนใจขอบทางซ้าย นะครับแต่สนใจขอบทางขวา แบบนี้ต่อเนื่องหมดเลยทั้งขอบซ้ายและขวาโอเคผ่าน นะครับต่อเนื่องที่ฟังก์ชัน f ต่อไปฟังก์ชัน g นะครับเปิดลบ1ถึงปิด0ทางนี้ใช้ได้ไล่มาตรงนี้เป็นจุดโปร่งปิด0คือเราต้องสนใจขอบที่เป็น0ด้วย นะครับตรงนี้ไม่ผ่านนะครับเป็นจุดโปร่ง ดังนั้นไม่ต่อเนื่อง ฟังก์ชัน h นะครับเปิดลบ1ถึงปิด0ตรงนี้ผ่านนะครับเป็นจุดทึบแล้วก็ไล่มาเป็นจุดทึบตรงนี้ นะครับตรงนี้ผ่าน นะครับถึงแม้ว่าตรงนี้จะเป็นจุดโปร่งแต่ไม่เป็นไรครับ เปิดลบ1ไล่มาเรื่อยๆจนถึงปิด0ปิด0เราสนใจขอบขวา นะครับการที่มันผ่านนะครับตรงนี้มันผ่านเพราะว่าการที่เราดูปิด0ก็คือจากช่วง เปิด-1ถึงปิด0เนี่ยนะครับ ตรงขอบขวาที่เป็นปิด0นี้เราจะเช็คแค่ลิมิตทางฝั่งซ้ายก็คือตรงนี้กับฟังก์ชันนะครับ กับค่าของฟังก์ชัน เช็คแค่ลิมิตทางซ้ายจะต้องเท่ากันกับฟังก์ชันที่ x เท่ากับ0นะครับ ลิมิตฝั่งขวามาอยู่นี่ช่างมันไม่เป็นไร เพราะลิมิตฝั่งขวามันคือ x มาก <coughs> มันคือค่าที่มากกว่า0ไปแล้ว มันเกินช่วงของเราไปแล้วครับ ดังนั้นถ้าเราเอาปิด0นะครับ การที่มันเป็นช่วงแบบนี้คือต่อเนื่องครับ เพราะฉะนั้นฟังก์ชัน h ต่อเนื่องนะครับ อันนี้ก็คือวิธีการเช็คความต่อเนื่องบนช่วงนะครับ ก็จะมีวิธีการเช็คแบบนี้นะครับ ซึ่งตัวอย่างสุดท้ายเนี่ยนะครับ ก็น่าสนใจแล้วก็ต้องระวังไว้ โอเค อันนี้ก็จบความต่อเนื่องของฟังก์ชันนะครับ โอเค ก็เจอกันคลิปหน้านะครับ